จะพูดกัน กี่เดือนกี่ปีกี่วันกี่ชาติกี่ภพ ก็มีแค่เนี้ย สมถะวิปัสสนา และกรรมฐาน สมถะ เมื่อทำได้แล้วก็ตัณหาไม่มีที่เกาะ เหมือนกันหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีความรักไม่มีความชังเหมือนกันหมด เป็นธรรมชาติ แล้วก็เป็นกฎแห่งกรรม กรรมใครกรรมมัน ท่ามกลาง วิปัสสนา เปรียบเทียบ ในโลกนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นคอกเดียว มีอัฐะดินก้อนหนึ่งพยัญชนะเต็มไปหมดนี่ที่บริโภคใช้สอย ของสรรพสัตว์ทั้งหลาย จะเป็นสิ่งอะไรก็แล้วจะขึ้นเองก่อสร้างอะไร เกิดด้วย ของเปียกทั้งหมดที่สดต้นไม้ต้นหญ้าต้นนั้นต้นนั้นมีดินน้ำลมไฟ สมดุลก็เกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นที่อาศัยของสรรพสัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในโลกนี้เราท่าน แล้วก็ที่มีวิญญาณทั้งหมดที่มัน เท่านี้คิดไม่ออกก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วสุดท้ายจะไปไหนก็ไม่มีที่จะไปไหนได้เพราะเป็นขี้เถ้า คนละกองแล้วก็มีดินน้ำลมไฟ หลุดไปไหนไม่มีจะไปไหนได้เพราะมีแค่นี้ จิตก็สงบข้างหน้าก็สงบข้างหลังก็สงบ ทำกลางนี้ก็เกิดกระดับ อะไรมากระทบมันก็ดับไม่ต้องปรุงแต่งเพราะไปไหนไม่ได้มาอยู่ในคอกเดียวของที่บริโภคใช้สอยนี่ไพเราะเบื้องต้นไพเราะท่ามกลางไพเราะที่สุด พร้อมทั้งอัฏฐะและพยัญชนะมีแค่นี้ มีคาถา4 บาท ไพเราะทางกายวาจาเรียบร้อยเรียกว่าศีลทำให้ได้ไพเราะท่ามกลางกายเป็นสักขีให้มีญาณเกิดขึ้นทำให้ได้วิตกวิจาร ไพเราะที่สุดลงสู่กระแส ตั้งแต่โสดาปัตติผล อาสนะที่หนึ่ง สกิทา อย่างอื่นไปคิดตรงไหนก็ไม่มีอะไรจะไปไหนเพราะเอาอะไรไปไม่ได้แม้แต่นิดเดียว ก็สุดท้ายก็มันเป็นขี้เถ้าคนละกองแล้วจะเอาอะไรไหนพูดดีแกจะคิดเอาอะไร แต่แกไม่ตันตรงนี้แล้วแกก็โง่อยู่นั่นนะตัณหามีตรงนั้นตรงนี้แต่ตัณหาก็อยู่วนอยู่ในกระทะในหม้อใบเดียวนี่แหละ เกิดดับเกิดดับตรงนี้แล้วพอเกิดดับเกิดดับพอจิตสงบแล้วเราจะไปเอาอะไรในโลกนี้ก็ไม่เอาข้างหน้าก็ไม่เอาข้างนอกก็ไม่เอาอันนี้เจออะไรเจอรูภาวจร ไม่มีขันธ์ห้าไม่มีธาตุไม่มี เรื่อยขึ้นไปเรื่อยเลยถึงอวิหาตัปปาตุทัสสีเนี่ยก็ถึงอรูปพรหมแล้ว แต่ก่อนที่จะถึงตรงนั้นแต่ใครโชคดีวัฒนามี ลงสู่กระแสเจโตวิมุตตินั้นก็ไม่ต้องมาแสดงเรานะอยู่ในกระแสปณิพานแล้วอันนั้นหลุดพ้นไปแล้วก็เรียกว่าถึงมรรคผลแล้วสี่คู่แปดบุรุษ แล้วมีเท่านี้ ให้ไปเดินหาตรงไหนจะคิดอะไรมันก็มีเท่านี้ ถ้าไม่เจอตรงที่แม่หลอมตัณหามันก็มี มันนึกว่าของดีพอเจอนี่มันเจอของสกปรกทั้งหมดเลย อสุจิอสุภังอีทางกรรมฐานังภาเวติจบแล้วตอนนี้แม่หลอมเข้ามาแม่ก็หลงพ่อก็หลงถูกวิชาปกคลุมใจไม่แจ้งไม่ปัญญาเรามาเจอคำสอนพระพุทธเจ้าก็ถึงบิดามารดาทั้งสองพระองค์ข้าน้ำนมข้าวปอดขอให้ท่านรู้ด้วยเถิด จบตอนนี้ไม่มีแล้ว ไม่มีคนสวยไม่มีคนไม่สวยไม่มีอะไรมีแต่ธาตุกับธาตุกระทบกัน แล้วจิตมันหมดตัณหา ไม่รู้จะไปเกาะตรงไหนจะไม่มีอะไรไม่มีแล้ว กาเมไม่รู้อะไรแล้วเพราะว่าไม่มีอะไรมีแต่ธาตุแต่ธาตุทั้งนั้นเลย มันปรุงแต่งถูกเอาพอเปิดอวิชชาออกนะถ้าเปิดอวิชชาไม่ออกก็ยังเราเขาอยู่นั่นนะ เปิดอวิชชาออกแล้วตัวโง่ไม่มีเลยเวทนาไม่มีแล้วสุขก็ไม่มีทุกข์ก็ไม่มีสังขารจะปรุงแต่งไม่มี ทีนี้สงบวิปัสสนาก็ไม่ต้องเรียน มันกระทบเป็นรูปตัวรู้เป็นนาม จะว่ายากก็ไม่ยากแต่แล้วแต่บารมีของคน20 ปี 30 ปีทำมาอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ก็ต้องเจอยังไงก็ต้องเจอ ไม่เจอธาตุจะไปเจออะไรในโลกนี้ก็มีแต่ธาตุนะเป็นกฎของเหตุฝนตกฟ้าผ่าแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดเกิดจากที่ชื้น โดยที่เปียกนั่นเกิดจากของเหลวทั้งหมด เราก็เกิดจากของเหลวแม่เราเหลวไม่เหลวดู แล้ว พออยู่ตรงนี้ปัจจุบันนี้เอาอะไรอ่ะ มีแค่นั้นในของในโลกนี้เอากินนั่งนอนเดินตายแก่เจ็บตายไม่มีอะไร จบไม่จบอ่ะแล้ว ญาณเกิดแล้วไม่มีแล้วข้างนอกอนัตตาข้างในอนัตตาอนัตตาทั้งหมดเลยอนิจจังไม่เที่ยง ก็พ้นกามาวจรโลกนี้อยู่กับของเน่ามานับไม่ถ้วน เป็นอเนกชาติ แต่นี้ไปสู่รูปาวจรแล้วก็มี รูปกับนามอ่ะ รูปก็ ทิพย์ละเอียดแล้วอ่ะ ไปจนละเอียดที่สุด พระนิพพานไม่มีอะไรละเอียดเท่า วิมุตติสุขไม่มีอะไรละเอียดเท่า ไม่เจอพุทธเจ้าโอกาสอย่างนี้ก็ไม่มี ไม่เจอคำสอนอย่างนี้ก็ไม่มีแล้ว ไม่มีผู้รู้แล้วพระไตรปิฎกก็ เรียนยากเหมือนกันพระกวาติพระองค์แจกส่วนธรรม เรียบร้อยเรียนเอาปฏิธรรมให้มีศีลสมาธิปัญญา ตอนนี้ยีนั้น ไม่เหมือนกับตัวตรงๆอย่างนี้ตรงนี้ มันง่าย ง่ายตอนที่จริงจริงที่ตัวเองเถียงไม่ได้ อยู่ในโลกนี้เนี่ยคอกเดียวกันเลยเนี่ยไม่มีอะไรเลย มีอัฐะที่อาศัยอยู่เดินไปเดินมาอยู่ไหนและพยัญชนะรอบกายแล้วที่บริโภคใช้สอยที่อยู่อาศัยเครื่องกินเนี่ยแล้วมันลด ลงเหมือนตบัดใจสี่แล้วภาระมันจะมีตรงไหนไหน เครื่องนุ่งห่มมาสองชุดสองชุดอยู่ได้ อาหารการกินเนี่ยอยู่ได้ยารักษาโรคตามมีตามได้ที่อยู่อาศัยจะนอนตรงไหนก็ได้อยู่ป่าคุยคุยคุยแล้วก็นอน สบายหมด ไปไหนไปหาขี้เถ้า นี่มันจนอ่ะปัญญาตรงนั้นจน นิยานมาปรากฏอยากรู้เอาก็รู้ไม่อยากรู้ก็ไม่ต้องรู้ ไม่ต้องรู้ด้วยอะไร ลงสู่กระแส วิมุตติสุขสุขในการหลุดพ้นเสวยอารมณ์เราละเอียดไปได้แค่ไหนเข้าสมาบัติได้หรือยังเข้าได้นิดหน่อยทำไมจะได้นานๆก็จบแล้วไม่มีอะไรอ่ะมีแค่นี้ แต่แกหาไม่ได้ก็ดูไปหาไป ผมเส้นก็ยังหาเจอ เจอดินเจออาถาก้อนไม่หาเจอแล้วไม่อะไร อีกเกิดขึ้นว่า อาหาร วัตถุที่บริโภคเข้าไปพยัญชนะ เป็นของเหลว หล่อหลอม ให้ อัตภาพมันสด มันไม่สดอยู่เรื่อยไปมันสดเพราะความชราแล้วก็แก่ แล้วก็เจ็บแล้วก็ตายโอ้โห ไปเห็นในแคล้วแล้วมา โอ้โห ไม่มีอะไรจะดีขึ้นมาได้เลย ถ้าไม่มีบริวารลูกหลาน ตัวเองก็ตาย อย่างนั้นเขาทำให้ทวนทั่วไป ได้เห็นได้มีปัญญาโอ้โหเกิดแก่เจ็บตายชราทำรุโทรม ยังมาทรมานขนาดนี้เองโอ้ แล้วตัณหาจะไปเกาะตรงไหนฮะ จะไปรักคนไหนจะไปชังคนไหน ทำเกิดขึ้นภายในมันสงบหมดอ่ะมันแจ้งหมดอ่ะจริงหมดอ่ะ ธาตุทั้งสี่นั่น ดินน้ำลมไฟประชุมกันอยู่ แล้วมีเวทนาขันธ์ห้านั้นเราหลงสุขกับหลงทุกข์ สุขก็ว่าเราทุกข์ก็ว่าเรา ต้องไปรักษาโน่นนี่แต่สุดท้ายที่เท่ากอง จบเลย นี่มรรคญาณเกิดขึ้น ตัวข้ามันมีอ่ะสบายสุดๆแต่มรรคหนึ่งมรรคสองมรรคสามมรรคสี่มรรคห้าไม่มีแล้วจบตรงนี้แล้ว อรหัตมรรค ลงสู่ผล ไม่มีอะไรปิดบังเลย ในกามาวจรนี่ ในโลกนี้ อุตุนิยาม ถึงเวลาก็ พระอาทิตย์ขึ้น ร้อนจัดโลกก็แตกน้ำแห้งพายุพัดฝนตกภูเขากระจายแตกละเอียดหมด ตกไปในอากาศ ตกตะกอนเป็นก้อนใหม่เรียกว่าอุตุนิยาม เปลี่ยนที่อยู่ ไม่เสียสีกัน แม้ พอมีปัญญาน้อยๆนะพอแหงนมองฟ้าแล้วโอ้โห เราทำไมจะไปตรงนั้นได้นะไปตรงนี้ได้เนาะ ปัญญานี่ปัญญาในมรรคทั้งนั้นแหละ ปฐมมรรคทุติตติมรรคพอมรรคแก่ก็ลงสู่ผล สู่ผลก็เสวยความสุข มีมุตติสุขสุขโดยการหลุดพ้น ใครเจอเสด็จชันไลกระเด็ดชันไลอัสดางที่กับมรรคแล้วก็ เดี๋ยวเรา เข้าสมาบัติได้3 วัน จะไปให้ทั่วหมดตรงไหน อะไรไป ก็ไม่มีการปิดบังเลยโลกนี้ไม่มีการบัง นี่เกิดกระดับนี่อะไร ตรงนั้นก็ต้องดับแล้วก็มีเกิดกับแก่เจ็บตาย ก็มีแค่นั้นเอง อันนี้ดิ้นไม่ออกเหรอ ดิ้นออกก็โง่ไปก่อน มัชฌิมาปฏิปทา ฉันกินแค่นี้อยู่นี้ฉันอยู่ได้แล้วสบาย ไม่เดือดร้อนแล้ว ใหม่ๆ บริโภคพอให้รู้สึกว่าอิ่มหน่อยแล้วก็ฉันน้ำเข้าไปก็อิ่มเต็มที่แล้วไปนั่งสมาธิเลยก็เรียกว่า พอนั่งสมาธิเจ็ดพัด ถ้าเสียถ้าแอะอ้วกอีนี่มากเกินไปแล้วมันแอะแอะ ต้องมาให้แอะ สบาย สมดุลกันดีหมด ทำอะไรมัชฌิมาไม่ตึงไม่หย่อนไม่ก็ดีหมด เจอสุขที่แท้จริงโอ้โหไม่ใช่ธรรมดา มีบุญ อันนี้เพื่อนเป็นทิพย์ทั้งนั้น สี่คู่ แปดบุรุษ มีญาณทั้งนั้น มรรคหนึ่งมรรคสองมรรคสามมรรคสี่ ยังเป็นโลกิยะถ้ายังไม่เข้า ผลแล้วก็เป็นโลกิยะถ้าลงดูผลก็มีผลแล้วมีผลแล้วผลแล้วรู้เป็น เขาก็เข้าสมาบัติเสวยวิมุตติสุขสุขโดยการหลุดพ้น อมตะอยู่ตรงนี้ สมัยจะได้นานๆมา ได้ไม่ต้องกลับมาไหมโอ้ เอาจนหลุดพ้นเรื่อง ไปเหนือโลกอยู่นอกจักรวาล เท่าไหร่ก็ไม่เต็ม ไม่เหมือนในโลกนี้มีแออัดเบียดกัน โอ้เหี้ยวเจ้า ไก่เน่า ฟังไป ไม่รู้ไม่เกิดแต่ติดในสัญญาก็ใช้ได้แล้ว แล้วก็ได้เจริญไปเรื่อยๆ โอ้ ไม่มีอาจารย์จริง พ่อไม่หลง แม่ไม่หลงก็ไม่มีการเกิด ก็หมดตรงนี้ไปนิพพานกันหมด แต่นี่ก็มีเกิดกระดับเกิดกระดับเกิดกระดับ มีอะไรที่เราจะต้องดิ้นรนไหม โง่ที่ดิ้นรนไอ้นี่ก็ยางกูบุกโกไม่มีไอ้นี่ก็ปาล์มไอ้นั่นก็สวนไอ้นี่ก็ที่ไอ้นั่นก็ติดไม่มีการหลุดละนั่นเนาะ ไม่ติดเลยไม่ติดเลยต้องคนมีบุญ คนมีบุญก็ต้องอยู่อย่างนี้อาหารการกินที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคมีสี่อย่าง ไม่รู้จะเอาไปไหนแล้วเพราะมันไม่ต้องมาหอบหิ้วไอ้โน่นไอ้นี่เป็นภาระอันนี้ผ่องใส แล้วของที่กินนี่ไม่ต้องไปหาเลย เข้ามาเองของเก่าที่เราทำไว้ แล้วที่บริโภคนั้นเป็นพระกรรมฐานตัวเก่าเจอก็จบเลย กุ้งหอยปูปลาเป็ดไก่หมูหมาอะไรก็ไม่รู้ละเป็นเนื้อแต่กินไปไม่ได้กินอย่างอื่นกินตัวเก่า โอ้เราให้ทานมาแต่นี้ก็มีผล ตอนนี้เขาแต่ตอนนี้เขาก็ให้ทานต่อไปเขาก็กินตัวนี้เขาไปเกิดอีกก็อยู่ในกามาวจร อยู่นี่ ได้สมถะวิปัสสนาไม่ต้องเรียนจิตมันสงบมากระทบก็เป็นรูปแล้วรู้รูปอะไร ธาตุธาตุกระทบกันที่ไหน แต่อยากจะรู้อตีตังอดีตก็สาวไป อนาคตังอนาคตก็ไป ปัจจุบันนังได้รู้ทุกขณะเครื่องติดมีกำลังแค่ไหน อรหัตมรรคอรหัตผลจบแล้วไม่มีแล้วไม่มีไปอย่างอื่นแล้ว เต็มที่ แต่มันไม่ใช่ง่ายมันพูดหรอก ขยับขึ้นไปเป็นฐานะ โอ้โห วันนี้เราได้3 ชั่วโมง โอ้โห พรุ่งนี้เอาให้เกินเนี่ย4 ชั่วโมง พอถึงกำหนด เข้ากำหนดออกรู้แล้ว3 ชั่วโมงก็ทำได้4 ชั่วโมงก็ทำได้2 ชั่วโมงก็ทำได้ จบแล้วตอนนี้จบแล้ว เป็นอมตะแล้วไม่เอาแล้วขันธ์ห้า ไม่ต้องกลับมาแล้วทิ้งเลย ไป สุขที่แท้จริงอยู่ที่นั่นแหละไม่มีแล้วไม่มีขันธ์ห้าแล้ว ทุกองค์ทุกท่านเหมือนกันหมด ผู้หญิงไม่มีผู้ชายไม่มี กลายเป็นตะขีก็รู้แล้วค่ะพอได้ฌานตอนนี้ก็ สบายละ วุ่นวายอยู่เพราะว่าตัณหา อยากจะได้สุขนานๆอยากจะได้อย่างงู้นอยากจะได้อย่างนี้นะมีหลง เจอแล้วฤทธิ์วิชาได้อาหารได้แล้วรวยแล้วไอ้นู่นก็ได้ไอ้นู่นสถานอะไรก็ได้ ลืมตัว ไม่ข้ามโคตร ตกนรก ตกเพราะอะไรเพราะกระทำผิด ติด กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหานี่ละสังโยชน์เบื้องบนที่ไปไม่ได้ ได้ฌานแล้วก็ยังไปไม่ได้ โตโลโพมันบังใช่ ต้องไม่เอาเลย เอาปฏิปทาพอเหมาะพอควร แต่ทำใหญ่ก็มีสัก20 ล้านเอาก็พอแล้ว ทำไม่ใหญ่ก็10 ล้านก็ไม่เอาไปไหนแล้วกินนั่งนอนกินกินแล้วก็นั่งแล้วก็นอน ก็ทำวัดสวดมนต์ทำสมาธิหิวก็กินนอนนั่งนอน ไม่ต้องไปทำอะไรเลย เลิกเป็นขี้ข้า มีคนกราบไหว้บูชาไม่ใช่ธรรมดาคิดเป็นก็โอ้โหเรามีบุญแล้วโอ้โห โอ้ บุญส่งเสริมมาโอ้โห ราชาต้องไหว้เรานะไม่ใช่เราต้องไหว้ราชา มีสามอย่างพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระเจ้ามาตัดทีละองค์ เอาธรรมมาสอน 84,000 พระธรรมขันธ์ ย่อลงมา และเอกตติเอกปัญญาและกุศลธรรมากุศลธรรมาพยากตาธรรมา อุเบกขาตอนนี้อยู่ในพรหมวิหารสี่ตรงนี้เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา อยากให้เขามีสุขอยากให้เขาพ้นทุกข์อยากให้เขาหลุดพ้นอะไรที่เรามีขอให้เขามี อะไรที่เรายังไม่มีพระเจ้าประทานให้มี ทำจุนพระศาสนารับใช้พระเจ้าสร้างความดีให้แก่ตัวเองและผู้อื่น ไปตรงไหนก็ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่เหนือปุถุชนคนธรรมดา ใหญ่ไม่พองหรอก ใหญ่เขาถ่อมตัว ถ่อมตัวก็ถ่อมตัวไง รู้อะไร ถ่อมให้ เหมือนกับผ้าชีริ้วเช็ดเท้าเลย ใครมาถูมาเช็ดก็ตามใจไม่ว่าอะไร ให้เขาได้ความสะอาดไปก็แล้วกัน ให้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  ขอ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 อะไร ขอให้เขาไม่โลภไม่โกรธไม่หลงขอให้เขาทำบุญให้ทานขอให้เขาไม่เบียดเบียนขออย่างเดียว ก็ทำได้หรือไม่ได้เราก็ขอ ให้ก็ให้ให้เขามีความสุขให้เขาพ้นทุกข์ ให้เขาหลุดพ้น อุเบกขานี่ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะ เราทำผิดนิดเดียวนั่นแหละจะทำให้นู่น ไปยกจิตขึ้นนี้ยกเท่าไรก็ยกไม่ขึ้น หนักยิ่งกว่าภูเขาโลกาอีกอะไม่พ้นหรอกเพราะ อุเบกขาทำไม่ได้ ถ้าเราไม่ทำไม่ลง กายวาจาใจสามอย่างไม่ลงมือก็แสดงว่าทำได้แล้วอุเบกขา เพราะอุเบกขาไปทำสูงที่สุด จิตมีเมตตาอยากให้เขาพ้นทุกข์ กรุณาให้เขามีความสุข มุทิตาอุเบกขาไหม ก็รู้สุดแล้วถึงที่สุดแล้วก็ไม่ต้อง เลิก เขาเลิกใช้ยานพาหนะแล้วค่ะ นี่ยานเกิดขึ้นภายในช่วงงอแขนเหยียดแขนก็ถึงแล้วค่ะ ตรงนั้นตรงนี้พ้นโลกอีกด้วยค่ะ แล้วแต่กำลังของตัวมาถึงตรงนั้นแล้ว อรหัตผลแต่เราทำไม่ได้ ยังมีกำลังมากกำลังน้อยอะไรอย่างนี้ บริโภคอาหารเขาไม่การงานตรงนั้นน่ะ ดูผัสสะ เราชอบอะไร ลิ้นมีลิ้นเดียวรสมีรสเดียว ตามีตาเดียวรูปมีรูปเดียว หูมีหูเดียวเสียงมีเสียงเดียว จมูกมีกลิ่นเดียว แล้วก็จมูกเดียว ไม่ไหลกลิ่นไม่มีการปรุงแต่ง รูป สักแต่ว่าธาตุธาตุกระทบกัน ข้างนอกหกรูปรสโผฏฐัพพะกลิ่นเสียงข้างในหกตาหูจมูกลิ้นกายใจตรงกลางรู้อีกหกธาตุ18จบ ไม่มีอะไรเหลือแล้วเป็นวิปัสสนากระทบดับหมด จิตมัน89ดวงอยู่มันเหลือดวงเดียวโอ้โหมันจะธรรมดาแล้ว เล็งตรงไหนก็ถูกหมดไปตรงไหนก็ถูกหมดพิษไม่มีละ เพราะสังขารไม่ปรุงแต่ง อวิชชาตัวโง่ดับสังขารดับวิญญาณก็สงบ มีเวลาก็นั่งไปเรื่อยๆตาม ไปหาที่เงียบๆนั่ง พอญาณเกิดขึ้นกลายเป็นสักขีตอนนี้ก็มีความเพียร เดี๋ยวเราจะให้หลุดตรงนี้เอาหลุดนี้ แม้แต่กว่าจะข้ามโคตรนี่ยากเหลือเกินนะ จะบอกให้ เป็นโลกิยะอยู่นี่โอ้โหไม่ใช่น้อย ไปติดลาภนะยศติดลาภยศสรรเสริญสุขโอ้ได้นั่นไอ้นี่เพราะว่า รูปธรรมจะเกิดขึ้นอธิษฐานได้อะไรได้ในวิชา วิชา3วิชา8จร55อภิญญา6ปฏิสัมภิทาญาณ4ใครจะมากน้อยหลายแล้วแต่กำลัง แล้วก็ลืมตัว ไม่เอาเลย มีอันเตวาสิก200ก็เลี้ยงได้แล้ว300ก็เลี้ยงได้ใช้ได้แล้ว20คนก็เลี้ยงได้แล้วนะ ถ้าเหลือเพื่อเกิดโทษ ขัดสนเกิดโทษ ไม่เหมาะไม่มัชฌิมาไม่ปฏิปทานู้น เดี๋ยวตั้งโบสถ์ เจดีย์นะพระตาตั้งเจดีย์ก็องค์ ยอดเขานั่น มี10 ล้านก็กินไปเถอะ10 ล้านก็กินไปเถอะไม่หมดอ่ะนะกินเท่าไหร่ก็ไม่หมดมาละ